ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณประตูพลล้านนะคะ บริเวณกำแพงเมืองจังหวัดนครราชสีมา เพื่อจะมาตามพิสูจน์โครงกระดูกนะคะ ที่ทางเทศบาลและก็กรมศิลปากรขุดค้นเจอเมื่อ สองสาม วันก่อน ข้อสำคัญจริงๆแล้วเขาต้องการที่จะดูกำแพงของเมืองนครราชสีมา แต่บังเอิญไปเจอโครงกระดูกนะคะ ซึ่งครั้งแรกเจอโครงกระดูกของผู้ชายแล้วก็เด็ก แต่วันนี้นะคะ เราพิสูจน์ว่าได้พบโครงกระดูกโครงที่สามนะคะ ข้อสำคัญโครงกระดูกโครงที่สามจะเป็นผู้หญิงค่ะ เพราะว่าพบเครื่องประดับมีต่างหูและก็แหวนทองคำสะท้อนให้เห็นความเจริญรุ่งเรืองในสมัยยุคเหล็กนะคะ เพราะว่ากรมศิลปากรบอกว่าอายุประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีถึง สองพัน ปี นั่นแสดงว่าอยู่ในสมัยของยุคเหล็กค่ะ และนี่นะคะคือบริเวณพิสูจน์ให้เห็นว่ารากเหง้าของคนโคราชมีอายุมามากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีค่ะ
ตรงนี้เป็นโครงการของเทศบาลนครนครศรีมานะครับแต่ท่านนายกประเสริฐบุญชัยสุขในการที่อยากจะพัฒนานะครับพื้นที่แนวกำแพงเมืองโบราณของโคราชเรานะครับซึ่งก็กว่าจะได้ขออนุญาตจากธนารักษ์จากเจ้าของพื้นที่คือสิ่งแวดล้อมภาคสิบเอ็ดเนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่พอได้พื้นที่ส่งมอบเรียบร้อยนะครับในการที่จะมาอนุรักษ์เขตกำแพงเมืองเก่าเนี่ย นะครับก็ต้องขออนุญาตจากกรมศิลปากรนะครับซึ่งหนึ่งในเคลื่อนไขทั้งกรมศิลปากรก็ต้องการที่อยากจะ ได้ขุดสำรวจแนวกำแพงเมืองโบราณก่อนที่จะได้ลงมือก่อสร้างหรือพัฒนาพื้นที่ของเทศบาลแห่งนี้นะครับก็เลยได้อนุมัติในการขุดสำรวจพื้นที่ตรงนี้เพื่ออยากจะเห็นสภาพของกำแพงเมืองโบราณของโคราชเราว่าสมัยกรุงศรีอยุธยาสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชสร้างนั้นมีแนวกำแพงเมืองหลงเหลืออยู่ไหมหรือเป็นยังไง เราก็เริ่มขุดเมื่อสิบห้าวันที่แล้วนะครับก็ก็ก็เริ่มขุดตั้งแต่แนวนี้มาแล้วซึ่งความกว้างก็ประมาณสักสิบเมตรคูณสองเมตรนะครับเราก็เปิดหน้าดินมาเรื่อยๆในระดับความลึกไปเรื่อยๆจนในระดับความลึกที่ประมาณสักเมตรแปดสิบ นะครับเราก็ไปพบ กะโหลกศีรษะของ ท่านหนึ่งที่ฝังอยู่ใต้ดินแต่เราไม่พบแนวกำแพงเมืองเลยอันนี้คือเรื่องเหลือเชื่อว่าขุดไประดับเมตรแปดสิบไม่เจอแนวกำแพงเมืองทั้งทั้งที่จะเจอแต่อาจจะเป็นแนวว่าผลกระทบจากการก่อสร้างของเอ่อสถานที่ราชการแห่งนี้นะครับก็เลยไม่เห็นแนวกำแพงเมือง แต่เราไปพบ ปลายกระดูกศีรษะของ บรรพบุรุษที่ฝังอยู่ในดินแห่งนี้ ก็เลยได้มีการขุดสำรวจกระดูกเข้าไปเรื่อยๆจึงพบว่าเป็นโครงกระดูกที่ฝังอยู่ในนี้แต่ในระหว่างที่ขุดนั้นเราก็เจอไอ้ ภาชนะ ซึ่ง ฝังอยู่รอบๆข้างนะครับเศษกระเบื้องเศษภาชนะ ซึ่งหลังจากเศษภาชนะที่ทางนักโบราณคดีจากกรมศิลปากรได้ร่วมกันสำรวจกับเราเนี่ยก็ได้พิสูจน์ว่าโอ้มันเป็นภาชนะที่เกิดในยุคเหล็ก เรียกว่าพิมายดำก็คือมีภาชนะเป็นกระดินเผาสีเคลือบสีดำซึ่งเกิดในยุคเหล็กซึ่งมีอายุประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีถึง สองพันห้าร้อย ปีอันนั้นจึงเป็นแนวความคิดที่ว่าเชื่อว่าไอ้คนเอ๊ะบุคคลคนนี้จะมีอายุประมาณนั้นหรือเปล่าก็เลยได้ขุดสำรวจออกไปนะครับแล้วก็ได้พบหลักฐานหลายๆอย่างซึ่งซึ่งทำให้เชื่อว่าน่าจะอยู่ในยุค เหล็กหรือยุคพิมายดำ นะครับเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วก็ได้มีการได้ท่านนายกเทศมนตรีก็ได้มาลงพื้นที่กับท่านผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผู้อำนวยการศิลปากรก็เลยมาดูร่วมกันว่านั้นขอเปิดพื้นที่เพื่อให้มันชัดเจนหน่อยโครงกระดูกนี้ พอเราเปิดพื้นที่ไปวันนี้โชคดีครับเราเจอ อีกหนึ่งโครงกระดูกนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเราเจอสองนะอีกโครงหนึ่งเราจะเจอทางด้านทางด้านทางด้านทิศเหนือนะครับเจอนั้นเป็นโครงกระดูกเหล็กเด็กนะครับเด็กซึ่งก็ไม่มีศีรษะนะครับอันนี้ก็แปลกๆเหมือนกันก็แต่ก็ได้กู้ขึ้นมาแล้วนะครับแต่อันโครงที่สามที่เราเจอเนี่ย วันนี้กำลัง ขุดตกแต่งซึ่งเราเจอหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากขึ้นไปอีกนะครับเราเจอภาชนะสำริด เราเจอเครื่องมือสำริดนะครับแล้วเรายังเจอลูกปัดสี และเหนือกว่านั้นเราเจอ ทองคำ แหวนทองคำประดับอยู่ในร่างของ ร่างนี้ด้วยเพราะนั้นเชื่อว่าน่าจะเป็น คนที่มีฐานะร่ำรวยในยุคสมัย
พันห้าร้อยปี
พันห้าร้อย ปีถึง สองพัน ปีหรืออาจจะเป็นผู้นำชุมชนหรือเป็นอะไรสักอย่างที่อยู่ในดินแดนนี้ และนี่คือหน้าประวัติศาสตร์ที่มันพลิกขึ้นมาว่าแสดงว่า สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าที่ย้ายมาสร้างเมืองใหม่ที่นี่เนี่ย มีเมืองนี้อยู่แล้วมีเมืองเก่าอยู่แล้วเป็นพันปีท่านได้มาสร้าง มาพัฒนามาปรับปรุงเมืองแห่งนี้ให้เป็นเมืองที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น
แสดงว่าเป็นชุมชนใหญ่
เป็นชุมชนใหญ่ที่เคยมีมาอยู่แล้วแล้วก็มาสร้างเมืองให้สมบูรณ์ขึ้นในเมืองแห่งนี้
แล้วณวันเนี้ย พอนักโบราณคดีมาสำรวจมาอะไรเนี่ยฮะคุยกันว่าไงบ้างครับ
ครับ เบื้องต้นตอนนี้ก็เบื้องเบื้องต้นเบื้องต้นตอนนี้ก็คงต้องเก็บกู้ขึ้นมานะครับทางเทศบาลก็กำลังได้ประชุมหารือกันนะครับที่อยากจะสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งหรืออาจจะทำเป็นมิวเซียมของเมืองเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของคนเมืองว่าวันนี้ ในเขตเทศบาลนครราชสีมามีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นในยุคของกรุงศรีอยุธยาซากกำแพงเมืองโบราณตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชวันนี้เรายังได้พบ ซากโครงกระดูกโบราณตั้งแต่สมัยเหล็กเมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ปีไปด้วย
ทราวาวดีเลยใช่ไหม
ก็เก่ากว่านั้น
เอานะดิ
เก่ากว่านั้นเพราะมันเป็นยุคมันเป็นยุคสมัยเหล็กก่อนประวัติศาสตร์
ยุคเหล็กเลย คุณท็อป
ครับ
ครั้งแรกตอนตอนที่เริ่มขุดเนี่ย คิดว่าจะเจอป่ะนาทีแรก
แต่แรกก็คิดว่าน่าจะเจอแนวกำแพงเมืองมากกว่า
อ๋อไม่ได้คิดว่าจะเจอเจออะไร
ไม่ไม่เคยคิดว่าจะเจอโครงกระดูกโบราณ สองพัน ปีอย่างนี้ไม่เจอนะ
เพราะแนวนี้ก็เขาก็สร้างบ้านเรือน
เราก็คิดว่า แต่เราไม่เคยได้รับข้อมูลพอเรามาขุดปุ๊บเราจึงได้รับข้อมูลจาก
อ๋อ
หน่วยงานเขาบอกโอ้ตอนที่เขาสร้างหน่วยงานเขาก็เคยเจอเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เคยเจอตรงตอนตอนก่อสร้างอาคารก็เคยเจอ
เจอ
เจอกระดูกเหมือนกันเจอโครงกระดูกเหมือนกันนะเจอโครงกระดูกเหมือนกัน
อ๋อแต่เขาก็ไม่ได้อะไร
แต่ก็แต่ก็ไม่ได้มีขุดสำรวจเขารีบสร้างสำนักงานไป
อ๋อ
ไม่มีการบันทึกหลักฐานไม่มีการ หลักฐานทาง ธรณีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่มีการบันทึกและนี่เป็นหน้าประวัติศาสตร์แห่งการบันทึกที่ถูกต้องตามหลักวิชาการมากที่สุด ยี่สิบห้า ปีต่อมาครับ ยี่สิบห้า ปีแล้วเคยเจอแค่เศษกระเบื้อง พิมายดำแค่สองชิ้นเอง
อ๋อแถวนี้
แถวนี้และหลังจากนั้นไม่มีการบันทึกอีกเลยนี่แหละครับคือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชัดเจนว่าคนโคราชอยู่ที่นี่มาดั้งเดิมเก่าแก่เป็นพันปี
แล้วคิดว่าจะมีซากเยอะไหมฮะ
หลังจากนักธรณีได้ดูกันนะนักโบราณคดีดูแล้ว เนื่องจากสถานภูมิประเทศตรงนี้เป็นเหมือนเนิน
อ่า
ก็เลยสันนิษฐานว่าตรงนี้น่าจะเป็นแหล่ง ที่ฝังศพหรือเป็นเนินที่อยู่อาศัยของคนคนอาศัยอยู่บนเนิน
อ่าอ่า
ตรงนี้เป็นน้ำลุ่มเป็นลุ่มก็อยู่บนเนินเพราะนั้นจะมีบ้านอยู่ก็ฝังศพกันอยู่แถวใต้บ้านอย่างนั้น นั้นพฤติกรรมก็จะเป็นอยู่ว่าไม่ได้เป็นสุสานหรอกว่าฝังอยู่ในบ้านฝังอยู่ในอะไร
คิดว่าจะเจอจะเจออีกนะ
ประมาณนั้น ถ้าขุดก็เจอ <laughs> ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ
คิดว่าถ้าขุดก็เจอ
แล้วมีอืม
ถ้าขุดก็เจอ
แล้วมีสมมติมีคนติดต่อมาว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือมาสแกนมาอะไรมีไหมฮะ
ที่สอบถามไปเครื่องสแกนไม่น่าจะพบนะอาจจะเครื่องสแกนมันจะเจอวัตถุใหญ่ๆ
อ๋อ
แต่วัตถุอย่างเป็นโครงกระดูกเล็กๆเนี่ยมันแล้วมันแนบกับดินเนี่ยแทบแทบจะหายากแทบจะไม่เจอ
และทางเทศบาลนับจากนี้ไปเขาวางแผนยังไง
เริ่มเริ่มเริ่มพูดคุยกันแล้วครับหลังจากนี้ท่านนายกเทศมนตรีก็เริ่มวางแผนที่จะปรับแบบ ในการก่อสร้างพัฒนาคูเมืองนี้ให้เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับวันนี้ได้รับความกรุณาจากท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภนะครับที่เดี๋ยวสักครู่ท่านอาจจะมาเยี่ยมชมแล้วก็จะให้แนวคิดว่าน่าจะควรมีมิวเซียมของเมืองโคราชไหมเมื่อสักครู่อาจารย์สุจิตวงศ์เทศท่านก็มานะครับท่านก็มาก็ให้คำแนะนำว่าวันนี้ท่านบอกว่าโคราชสมควรต้องมีมิวเซียมโคราชได้แล้ว พิพิธภัณฑ์เมืองโคราชได้แล้วหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของเมืองโคราชที่เก่าแก่ เนิ่มนานตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ในยุคประวัติศาสตร์ก่อนกรุงศรีอยุธยา มันอยู่ที่นี่หมดมันเป็นการเริ่มต้นที่ดินแดนนี้ทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นควรจะต้องมีมิวเซียมของเมืองได้แล้วอาจารย์สุจิตวงศ์เทศพูดอย่างนั้น
แล้วทางกรมศิลปากรนะคะเขาให้คำแนะนำยังไง
กรมศิลปากรก็มีหน้าที่แค่ขุดค้นนะครับขุดเสร็จก็เก็บหลักฐานเข้าพิพิธภัณฑ์ นะครับจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ต่อไปนะครับหลักฐานทั้งหมดนี้จะไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์มหาวิโรง
อ๋อแล้วตรงนี้ก็จะไม่เหลือ
ตรงนี้ก็แล้วแต่เทศบาลละก็เป็นพื้นที่เทศบาล
อ๋อหมายถึงว่าโครงกระดูกที่ค้นพบ
โครงกระดูกทั้งหมดทางที่เทศบาลได้ส่งทีมที่จะสแกนสามมิตินะครับแล้วก็รอเป็นโครงกระดูกจำลองขึ้นมาเพื่อจัดแสดงให้ผู้ชมได้สามารถชมต่อไปนะครับท่านสามารถมาเยี่ยมชมได้หลุมนี้ยังอยู่นะครับให้ท่านมาเยี่ยมชมว่าแนวนี้คือแนวเมืองโบราณของโคราช
ก็คืออาคารที่ทางเทศบาลนครนครราชสีมาได้รับมาจากกรมธนารักษ์นะคะ ซึ่งทางเทศบาลก็มีความตั้งใจที่จะเป็นศูนย์ ไอ ซี ที ของโคราชนะคะ แต่ตอนนี้เมื่อมาเจอโบราณสถานมาเจอโครงกระดูกแล้ว อาจจะมีการปรับแผนหรือเปล่า อันนี้ต้องปรึกษากับท่านนายกประเสริฐนะคะ แต่เบื้องต้นทราบมาว่าบริเวณที่เราขุดค้นเจอโครงกระดูกนั้น อาจจะมีการทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ให้กับชาวโคราชได้ศึกษาประวัติศาสตร์ต่อไปค่ะ